ยามแลงมื้อนี้ เราก็เดินออกมาดูทุ่งนาเฮาค่ะพี่น้อง เป็นทุ่งนาที่หว่านข้าวเจ้า ปีนี้เป็นปีที่ 2 ค่ะ ที่พากันหว่านข้าวเอง ปีแรกน่ะมีคนหว่านให้ ปีที่ 2 สามีหว่านคนเดียว แต่ปีนี้คุณพ่อบ้านลาวให้ลองหว่านเบิ่งค่ะว่าข้าวจะออกมาเป็นจั่งใด กะเป็นตามภาพนี่ล่ะค่ะ ห่างๆ หิ่งๆ ปานข้าวโพดเกิดบ่เสมอค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเฮาก็จะต้องค่อยๆ เขาเอิ้นว่าสามเอาเนาะ จุดใดที่บ่เกิด จุดใดที่เกิดดีแล้วก็โอเคค่ะ จุดใดที่หนาเกินไป เฮาก็ต้องไปหย่อน ภาษาอีสานเฮาเอิ้นหย่อนค่ะ หรือว่าไปถอนออกมาเพื่อไปสาม ไปเสียบตรงที่มันบ่มีข้าวจั่งซี้นะคะ นี่ก็เดินลัดเลาะไปนำท่งค่ะ ความยาวของท่งนาตรงนี้ก็น่าจะประมาณ 1 กิโลได้ค่ะ 1 กิโลกว่าๆ ค่ะ กะหลายไร่พอสมควรอยู่จ้ะ ลงข้าวเจ้าทั้งเบิดเลยค่ะ แต่ละงานนี่กะกว่าจะหว่านเสร็จกะเหงื่อไหลไคลย้อยเลยล่ะค่ะ ทั้งแดดจ้ะ ตอนนี้ก็มีฝนปรอยๆ ค่ะ เป็นข้าวเพิ่งได้แค่ 15 วันค่ะ ข้าวได้แค่ 15 มื้อ ก็จะมีขนาดประมาณนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคนที่เพิ่นเคยเฮ็ดนาแล้ว เพิ่นก็จะบ่ได้มีความแปลกตาหยัง แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่เคยทำ อันนี้ก็คือเป็นความรู้เนาะ สำหรับคนที่อยากเรียนรู้ นาสงกรานต์จะมีต้นไม้นำเด้ มีต้นประดู่ ซึ่งเป็นต้นไม้อนุรักษ์เนาะค่ะ มีก็พอได้บังร่มเงาในเวลาที่เราทำงานอยู่ตรงกลางแดดตรงเนี้ยค่ะ แล้วเวลาเฮาเมื่อยๆ เฮาก็จะมาหลบที่ต้นไม้ คูแทนาตรงนี้จะมีต้นประดู่ มันเหมือนลักษณะทำเหมือนเขตแดนจ้ะ แต่ว่าจริงๆ แล้วบ่แม่นเขตแดน เพิ่นก็คงจะ พ่อแม่เฮ็ดไว้เนาะ เพิ่นก็คงสิคิดว่าจะเฮ็ดเป็นจุดอิหยังสักอย่างว่าพักบ่ เพราะว่าจริงๆ แล้วอะ นาผืนนี้เป็นนาจำนวนหลายไร่เติบเลยค่ะ ของพ่อกับแม่ ค่ะ ของพ่อเฒ่า พ่อใหญ่เหลี่ยมค่ะ มันเป็นของบรรพบุรุษเก่าๆ เพิ่น เพิ่นก็สิยิงยาวสุดไปจนถึงวัดเลยค่ะ ทีนี้ก็มีลูกมีเต้าก็มาแบ่งมาปันออกมาก็ได้หลายส่วนค่ะ พี่น้องก็แบ่งกันเฮ็ดแบ่งกันทำ แบ่งแขนแบ่งขาแบ่งอาชีพให้กัน พอได้ทำมาหากิน บัดนี้สงกรานต์ก็จากที่เฮ็ดงานสำนักงานออฟฟิศเนาะจ้ะ ก็อยากลองเบิ่งค่ะว่าอาชีพเกษตรกรเนี่ย มันจะเฮ็ดให้เฮาเนี่ยเลี้ยงชีพชอบได้หรือเปล่า แต่ปกติแล้วสังเกตเบิ่งเนาะ อาชีพเกษตรกร เป็นอาชีพที่ทำได้ปีละครั้งค่ะ สำหรับบ้านสงกรานต์ สำหรับเฮ็ดนานี่ ได้ปีละเทื่อเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ บ่มีนาปัง เป็นนาปีค่ะ เฮ็ดนา 8 เดือน แล้วกะค่อยเบิ่งผลผลิตกัน เพราะฉะนั้นนาผืนหนึ่งคันขายข้าวได้ฮอดหลัก 40,000 50,000 นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็อีกสักระยะหนึ่งเนาะค่ะ ก็จะได้เวลาในการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย เขาเอิ้นว่าบำรุงรากข้าวอะ เพื่อที่จะให้ข้าวตรงเนี้ยค่ะ มันได้มีอาหารกินเพิ่มเติม แล้วก็เพิ่มความเขียว มันก็จะมีสูตรของมันค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งครูเนี่ยเพิ่นจะสอนสูตร ปกตินาดินทรายเนี่ยมันจะมีสูตรเฉพาะที่เป็นปุ๋ยสำหรับใส่ข้าวค่ะ แต่เผอิญว่าชาวนาทำมาทุกปีค่ะ ใส่สูตรนี้ เผอิญว่าข้าวฮวงน้อย แล้วก็ต้นสวยก็จริง แต่ว่ารวงข้าวแทบจะบ่มีน้ำหนัก สงกรานต์ก็เลยปรับสูตรเพิ่มขึ้นมาจ้ะ จากอาจารย์เพิ่นสอนค่ะ เป็นพัฒนาการ